No he is the king but I don't understand why we have to do this and why the king is everywhere ผมกำลังวิ่งโดยที่ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องวิ่งเฉลิมพระเกียรติผมแค่มาวิ่งเพื่อเข้าเส้นชัยเท่านั้นวันนั้นหนูไม่เข้าใจเลยว่าทำไมหมนูต้องมายืนเรียงแถวือริมถนน ทำไมคนอื่นๆถึงดูมีความสุขนักทั้งๆที่พระองค์เพียงแค่นั่งรถผ่านเราไปเท่านั้น Excuse me, who is he? Why is he everywhere? ไม่รู้อ I don't understand. ไ <c> ม <oughs> <c oughs> ่ In In your eyes. ทุกคนถึงมีความสุขเพราะในหลวงไม่เพียงแค่ผ่านเอกไปแต่ทรงเห็นประชาชนของพระองค์พี่ต่อครับพี่เราวิ่งเฉลิมพระเกียรตไงผมเข้าใจแล้วว่าวิ่งเฉลิมพระเกียรติไม่ใช่การวิ่งเพื่อไปให้ถึงเส้นชยัย I don't see just a picture of the king. I see the heart of Thai people.